Bitch, I wanna party like Chris Farley.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับช่อง Anyting I do นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวดาบไคสะนะครับ จาก Mask Rider Faiz นะครับ เป็นงาน Dx นะครับท่านผู้ชม เราก็มาดูในส่วนของตัวดาบมันก่อนนะครับ มันเวลาถือเล่นมันต้องถือแบบนี้นะครับ อ่าเห็นเห็นไหมชัดนะครับนี่ครับ ด้านบนนี้มันเป็นโหมดปืนนะครับ ต้องชักตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กดยิงตรงนี้นะครับ ในส่วนของดาบนะครับ เราก็ กดปุ่มสีแดงนะครับ แล้วเราก็ทำเป็นฟันนะครับ ดาบนี้ราคากลางในกลุ่มก็เฉพาะดาบก็ประมาณสามร้อยกว่าบาทนะครับ ถึงสี่ร้อยนะครับ แล้วก็ต้องเล่นกับชิปนะครับ ชิปมันก็อยู่ที่สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบได้นะครับ ถ้าสภาพสวยๆก็ห้าหกร้อยนะครับ ทั้งดาบทั้งชิปนะครับ ถ้างานกล่องก็เป็นพันนะครับผม ฐานก็ใส่ตรงนี้นะครับ ที่ฝาบนฝั่งนี้ครับ ตอนแรกผมก็งงๆนะครับ ว่ามันใส่ฐานตรงไหนนะครับ ดาบนี้ผมก็ได้มาในราคาที่ถูกนะครับ เหมาลังของเล่นมาสี่ร้อยอันนี้ก็บอกไม่ถูกนะครับว่าตกชิ้นละเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าได้มาเยอะมากนะครับ แล้วก็มาเล่นโหมดแรกนะครับ มีสองโหมดนะครับ โหมด A และโหมด B นะครับ เดี๋ยวเราก็มาเล่นโหมด A ก่อนนะครับ เรามาดูโหมด A ตอนยังที่ตอนยังที่ไม่ได้ใส่ชิปกันนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ เสียงก็แบบนี้นะครับ แล้วก็ลองกดฟันดาบนะครับ ยังไม่ได้ใส่ชิปเสียงมันก็แบบนี้นะครับ แล้วก็ลองมาโหมดยิงปืนนะครับ แต่ยิงปืนได้นะครับ เรามาลองใส่ชิปกันเลยนะครับท่านผู้ชม ชิปก็ใส่ตรงนี้นะครับ หยิบชิปขึ้นมาแล้วก็ใส่เข้าไปเลย เรามาดูในส่วนของโหมดปืนกันบ้างนะครับ ชักด้านหลังลงเอ้ยชักมาด้านหลังนะครับ มันจะมีไฟตรงนี้ด้วยนะครับ เราก็มาดูในส่วนของโหมด B กันบ้างนะครับ เราก็มาดูโหมด B ตอนยังที่ไม่ได้ใส่ชิปกันบ้างนะครับ สวิตช์สีแดงเปิดมาทางขวานะครับ เราลองมาฟันดาบกันบ้างนะครับ ว่าฟันได้หรือเปล่า เสียงมันก็เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มาดูตอนยิงปืนครับ ยิงปืนได้นะครับท่านผู้ชม แต่มันไม่มีไฟนะครับ โหมดนี้ มีแต่ไฟที่ดาบนะครับ เรามาลองใส่ชิปกันเลยนะครับ ว่าจะเปลี่ยนแปลงกันไหมนะครับ อ๋อโหมด B นี่น่าจะไม่ต้องใส่ชิปก็เล่นได้นะครับ เพราะว่าไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าโหมด A ต้องใส่ชิปนะครับ โหมด B เสียงมีเสียงเดียวนะครับท่านผู้ชม ก็คือเสียงยิงปืนนะครับ มันจะยิงปืนได้รัวนะครับ ถ้าโหมด A ยิงได้ทีละนัดนะครับ นี่ครับยิงได้รัวนะครับ อันนี้เอาไว้เล็งเล็งปืนนะครับ มันหักนะครับ ผมติดกาวไว้นะครับ เรามาดูโหมด A ตอนยิงปืนนะครับ เสียงมันจะยิงไม่รัวนะครับท่านผู้ชมในโหมด A นะครับ แต่โหมด B ยิงรัวได้นะครับ แต่ไม่มีไม่มีไฟตรงนี้นะครับ ข้อแตกต่างมันนะครับ ตั้งไว้สักพักมันก็จะมีไฟขึ้นนะครับท่านผู้ชม ถ้าเราไม่เล่นนะครับ โหมด B เสียงเหมือนกันหมดเลยนะครับท่านผู้ชม ถ้าโหมด A ไม่เหมือนนะครับ ไอ้นี้ที่จริงผมซื้อมามันลำโพงไม่ติดนะครับ ผมได้ทำการซ่อมลำโพงเองนะครับ แล้วก็ตอนซ่อมก็รื้อรื้อนานมากนะครับ รื้อประมาณยี่สิบนาทีรื้อว่านานแล้วนะครับ แต่ประกอบกับนะครับ ประกอบกับสองชั่วโมงนะครับ เพราะว่าประกอบยากมากนะครับ ซ่อมเปลี่ยนลำโพงก็สิบนาทีนะครับ แล้วก็ผมก็ไม่ได้ใส่ที่ล็อกชิปตรงนี้นะครับ เพราะว่าใส่ยากมากนะครับ แต่มันก็ไม่ได้หลวมนะครับ ก็เลยไม่ต้องใส่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวดาบ Dx Mask Rider Kaixa นะครับ จาก Mask Rider Faiz นะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ